กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อนะครับกับไทยแลนด์แบ็คที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานฉลอง100 ปีนะครับผมและนี่ก็คือภาพสะพานข้ามคลองบ้านสามย่านเมื่อปีพ.ศ. 2504 นะครับโอ้โห62 ปีมาแล้วนะครับ นี่ผมหยุดนิ่งๆเพื่อให้คุณผู้ชมได้อ่าน นะครับโอ้โห นะครับแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะครับแต่ผมต้องดูรถก่อนนะเพราะว่ามันอยู่ตรงถนนพอดี นะครับอันนี้ก็เป็นคลอง มาเลยครับผม สวยมากๆภาพสะพานไม้ข้ามคลองบ้านสามย่าน ซึ่งสร้างเมื่อปี 2510 โอ้โห ก็นานนะครับ50 กว่าปีแล้ว นะครับ แล้วก็มีความภาคภูมิใจครับใน ระยอง นะ สะพานฉลอง100 ปี บ้านตลาดสามย่านนะครับ อยู่ตรงบ้านสีน้ำเงินนี้พอดีเลย ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองแวะมาเยี่ยมชมกันได้ นะครับ สวยมากๆแต่ก็ ฟ้าก็ครึ้มๆนะก็เสียวๆอยู่นะว่าฝนจะตกไหมนะครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับพบกับผมต่อนะครับกับไทยแลนด์แบ็คเที่ยวสุดขีดที่เมืองแกลงนะครับผม